เกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่สำคัญที่สุดของซีซั่นนี้อีกหนึ่งเกมเลยก็ว่าได้ นะครับขาด 3 แต้มครับคนดูและก็เป็นนัดสุดท้ายด้วยถ้าไม่ชนะเนี่ยก็ยังอยู่ D2 เหมือนเดิมส่วนทีมที่ผมยังใช้อยู่ในนัดนี้ก็ยังคงเป็นทีมหลักในซีซั่นนี้นะที่ผมไว้วางใจมากๆเลยนะครับ แผนเนี่ยจะเป็นแผนของอาร์เจนตินานะครับประตูเป็นปีเตอร์เช็คครับแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยเป็นลุคชอแล้วก็โมลีน่าส่วนคู่หลังครับคู่เดิมเลยนะครับเนต้าจับคู่กับเบคเคนบาวเออร์คู่กลางนะครับเป็นเวียร่าคู่กับแฟรงค์แรกาดปีกซ้ายเนี่ยเนมาปีกขวาเบคแฮมนะครับคู่หน้าก็กักโปเนี่ยยืนต่ำส่วนบัตเทนครับยืนเป็นตัวสูงและที่สำคัญครับเกมนี้ครับ4ขีด แต่ดันจับไปเจอกับแรงดิวิชั่น1 7,000นะ มีคลับด้วยนะ แล้วก็นี่คือโฉมหน้าทีมของเขานะครับ TGE น่าจะเป็นคลับของจัสตินบ้างถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน้องจัสตินแล้วก็ทีมเนี่ยน่าจะแผนของทีมนี้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดชื่อยาวๆอ่ะนะครับผม มาดิ มาเจอนักแข่งครับคุณโยธินนะ มาต้องเน้นแหละครับผมเกมนี้ ต้องชนะเท่านั้นครับไม่อยากอยู่แล้วครับ D2 โอเคครับโอ้โห เอาว่ะ ออกข้างครับมาดูฮะ แล้วยังไงเข้าในมากอยสตา เฮ้ยเบดี้วิ่งดีว่ะ มีกระตุกว่ะเซิร์ฟก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ เรียบร้อยไปก่อนครับล้ำหน้านะโอ้โห เกือบไปแล้ว มาดีครับ เฮ้ยโดนปะ นัดสุดท้ายครับแต่ว่าเจอของแข็งนะครับแรง 7,000 นี้น่าประมาณ 1,650 ขึ้นปะ ถ้าผมคิดว่านะครับ เติมหน่อยเติมหน่อย นั่นแหละครับมูลีน่า แล้วจะ ยังติดเปรดี้ มาดิ ถ้าผมชนะได้นะครับ D1 แล้วก็พิสูจน์เลยว่า พร้อมแล้วนะครับ ขอหน่อยเถอะ โอเคมันต้องอย่างนี้ครับผมเนต้า 1-0 ครับขอก่อนแล้วกัน โอ้โหคนสอบเกมนี้เป็น D1 ครับมาครับคู่เหมาะสม เข้ามือฮะจะลักไก่ยิงแน่ฮะ ใจเย็นครับ โทษครับผมส่งผิด นั่นไงส่งผิดก็โดนลงโทษตามระเบียบครับรูมินิเก้และจังหวะนี้ยกไป โอ้ โล่งอก เกือบโดนแจ็คพอตเลยครับ อะไรครับเนี่ย ตึงไป มาอยากกดดันตัวเองอะ สวย โรเบอร์สันอะ เฮ้ยลุมจะวิ่งใช่ปะ โอเคผมดักกลางแล้วกัน สวยครับ เรียบร้อย เอ้าหนึ่งเสาไปดีครับ เฮ้ยเปิด โอเคเปดี้ อย่าแม่ง จะโดนเอา เฮ้ยเชี่ยรอดได้ไงวะ ไปขวาก่อนเพื่อนสวยนั่นแหละ ใจเย็นใจเย็น เอามาดีครับจังหวะคนจะขึ้นดีหนึ่งครับทำอะไรก็ดีไปหมด ไหนนะ สวย ข้างมีทีนึง โอ้ย โอ้ยลึกไปว่ะ ลูมินิเก้ โดนหมดแล้วครับผมเนี่ยจ่ายโดนหมดแล้วครับ ไปอีกแล้วเอ็มบัปเป้ เล่นกับกอสกา เฮ้ยเอาดิเฮ้ย นี่วันนี้ยก โอ้โหมันยังไม่โดนครับผมเบดี้ โอ้ย ยังคิดว่าหายแล้ว นี่แหละครับสงสัย ผมจะได้ขึ้นดีหนึ่งว่ะ ยิงขนาดนี้ยังไม่เข้าเลยครับโล่งๆใจเย็นวิ่งไปก่อนกัก ได้ฟาวครับมาโอเคอยู่ โอ้ดวงคนมันจะขึ้นน่ะ ใจเย็นโอ้โหโดนดักอีกแล้วฮะ เฮ้ยขวาขวาขวา ขวาแน่ครับเอ็มบัปเป้ มาเลยครับลุม AI ช่วยหน่อย นะสวยไปเนมา วิ่งเพื่อน วิ่งเพื่อนได้เบาจัด ปันได้ เอดี้เอ้ยเขาใน ย้ำอีกแล้วเหรอ ย้ำขวาอีกแล้ว ชิบหายหลุด แล้วยก โอเค เรียบร้อยดิครับมงประตูตัวเองเลยไหมล่ะ 1-1ครับโอ้โห ลูมินิเก้ว่ะ ใจเย็นกัก กักออกมาค่อยๆถ่ายดิเพื่อน ขวาอีกไหม มาซ้ายอะ
There will be 3 minutes added time.
เฮ้ยหลุมอย่าแหลก ไปก่อน รถสามได้บุกอยู่ สวย เกือบโดน เปิดโมงได้ไหม แต่เราหมดแล้วว่ะ โอ้โห 1-1โอ้โหไม่น่าเสียประตูเลยว่ะ นี่หม่งไม่ดีเองนะครับ โอเคฝากสปอนเซอร์โอ้โหแม่งบุก6ฝากสปอนเซอร์ด้วยครับผมมารูช็อปนะผมใครเติมทองไปเติมได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม มาสิมาสิ 1-1ครับลูกเดียวก็ตัดสินได้สวย ใจเย็น โอเค มาเน้นก่อน เน้นก่อน เน้นก่อนเจอกัน โอ้โห เจอกันฟาวเหรอเฮ้ยไม่ฟาว เน้นก่อนครับเจอกันที่ทางช้างเผือกเสาสอง มาดีครับ 2-1 เน้นก่อนมาเลย มาดิ เว้ยดีหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นลูกสูตรใช่ปะ ยิงไกลเนี่ย ใจเย็นโอ้โหควายไม่ดี เลชชี่ ลุมขวาอีกแล้วใช่ไหมใช่ไหม ในมีครับเบิ้ลไว โอ้โหส้นตีน เฮ้ยแหลกโอ้โห มันไม่แหลกนะ บอสก้าพลิกมาสวยไปดีแล้วไปเลชชี่เลชชี่เลชชี่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่ เฮ้ยโรเบอร์สัน โอ้โห
The attendance for this match was 72,306.
ยังไม่โดน เอาคือเอา ขอเถอะดีหนึ่ง มาเถอะมาเถอะ ยังไง เต็มเต็มหลอดไป เสาสองใช่ไหม ชิบหายละเฮ้ยย้ำเหรอ ย้ำเหรอ ย้ำเหรอครับ 2-2 โอ้โห เย้ยกลับมาเสมออีกแล้ว เรียบร้อยอีก ใจเย็นครับลูกเดียวลูกเดียว จ่ายโง่ แปะไวตัวในชัดเจน โอ้เล่นไวจัด เล่นไวจัดรับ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 โอเคครับปีเตอร์เช็ค โอ้โห ไปขวามีนะ วิ่งไปก่อน หาตัวเลือก วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย สวย ใจเย็น แฮร์รี่วิ่งไปกาโป โอ้โห ไม่ผ่านเหรอ ใจเย็นครับนายมี ถ่ายออก โอ้เอาเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ เจอกันทางช้างเผือก โอ้โหเหี้ย โอ้โหไม่ต้องใส่สกอร์แล้วป่ะ โอ้โหงี้ไม่ถ้าเข้านะD1โอ้มางั้นเปิดมงเลยครับมา เอ๊ะกักสโปมา คุณติดไป เน้นเปิดเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ 2-2 ก็ต้องพึ่งลูกเปิดแล้วล่ะนะครับบอมอย่างเดียวบอมเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็มา โอ้โหลูกเดียวเองผมขอได้ไหมอ่ะ
Substitution on the field.
ไหนๆคุณก็D1แล้วอ่ะ
Number 18.
โอ้อุตส่าห์ทำฟอร์มมาอย่างดีครับ
Number 9.
รอบนี้นะ ถ้ามันตกมาตายนะสุดท้ายนี่โอ้โห
Number 11. Coming on the field.
เสียใจจัดเลยสวย 10 นาที
Number 17.
มีเราไหม
Philip Kostic.
ยังวะ
Number 99.
เอาหน่อย
Karim Benzema.
เพื่อน ค่อยมา
Number 10.
โอเคยังได้อยู่ครับจับยาวไปเมื่อ กี้
Substitution in progress.
มาเพื่อนใจเย็น เน้นก่อนเน้นก่อนหาจังหวะเปิดนะ เฮ้ยขวาโล่งโอ้โหยังไม่งาเซ เรียบร้อย เรียบร้อย อย่าเล่น เรียบร้อยดิ เอฟฟอร์ดออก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 โอเค เกือบอีกแล้วว่ะ โอ้โห2 นาทีทันบอกวะ ชิบหายโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
4 added minutes has been indicated.
เรียบร้อยตัวสี่ ใจเย็นถ้าโดนนี่ฝัง โอเค มาเพื่อนใจเย็นๆนะครับช็อตสุดท้าย เรียบร้อยจ่ายติด โอ้โหแล้ว เฮีย หมดโอ้โหหมดจริงครับโอ้โหเฟลเลย โอ้เกมสุดท้ายครับผมต้องไปดิ้นรนมาสอบใหม่อีกเลยเนี่ย โอ้โหนำ2รอบปิดเกมไม่ได้ครับ โอเคคุณดู ฝากไว้ด้วยครับ
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
ประมาณนี้ โอ้เล่น ฝากไว้ ด้วยเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผมสู้ต่อไป